ค่ะพี่พีค่ะ เป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานกับครอบครัวโค้กครั้งนี้ค่ะ
โอ้โฮดีใจมากครับ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้กนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโค้กเนี่ยก็อยู่กับโอ้โฮทุก gen เนาะหมายความว่าทั้งรุ่นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะทันรุ่นคุณปู่คุณย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแบบเราก็เห็นโค้กมาตั้งแต่เด็กดีใจมากๆที่วันนี้นะครับผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้ก
เออ
อืมครับผมโค้กไม่มีน้ำตาลนี่มันสดชื่นยังไงบ้างคะ
มันก็สดชื่นแบบเหมือนเวลาเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เวลามันมีความรักดีๆมันก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ พอได้กินแล้วเป็นยังไงบ้าง มันช่วย
อะไรนะครับ
ได้กินแล้วเป็นไงบ้าง
ดับกระหายยังไงบ้าง? เออ
มันก็ดื่มไปแล้วแบบมันซ่าแล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลด้วยไงเออแบบจริงๆแบบเหมือนกินโค้กทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมจริงๆกินโค้กก็แบบมันคือการแบบสดชื่นเนาะมันทำให้แบบเราสดใสขึ้นด้วย
อืม อา สดชื่น อา ยิ่งแบบอากาศเมืองไทยร้อน
กำ
ๆ ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
กำลังจะ
ดับความร้อน
ช่วงนี้แบบหน้าร้อนด้วย
ดับความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะพี่พี
กำลังทำหน้าร้อน
ดับร้อนได้อย่างดีเลยครับ
เอรวมถึงแคมเปญด้วยเนาะอร่อยซ่าท้าให้ลอง
เอ่อ อ่า
ใช่ครับผมอร่อยซ่าท้าให้ลองนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนไปดู ad โฆษณากันด้วยจริงๆเพราะว่ามันจะมีโฆษณาว่าอร่อยเอ๊ยอร่อยไปไหนอย่างเงี้ยแล้วโค้กหายก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับว่าจริงๆโค้กเนี่ยหายไปไหน
ค่ะ เออ
อ่ะโฆษณาเป็นไงบ้างพี่กับการถ่ายทำ
เออ
โอ้โฮสนุกครับสนุกก็เป็นก็เป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบจริงๆนะเป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบน้ำอัดลมที่เป็นซ่าๆของพีเหมือนกันนะจริงๆแบบก็ค่อนข้างท้าทายครับผมก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆการ
โทษนะ
present สินค้ามันก็คนละแบบกับที่เราเคยถ่ายมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสนุกครับ
อะพีพีฝากให้ลองเลยค่ะ โค้กมีน้ำตาล
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับอร่อยซ่าท้าให้ลองครับ
ค่ะ อา ถามถึง fan meet ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ
สดชื่นเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข
อะฮะ
เหนื่อยเรามีความสุขอ่ะทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋อ อ๋อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยแต่จริงๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วง
อืม
fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยด้วยด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ
อืม ค่ะ
feedback ที่ดีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็หายเหนื่อยครับ
อืม
ภูมิใจขนาดไหนกับความสำเร็จในครั้งนี้ครับพี่ขา
บางวันกับตีห้าเนี่ย
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่ที่ที่เราเราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจใน
เออ
fan meet มากขนาดนี้ด้วยครับ
เอออาอย่างบิวกิ้นร้องไห้หนักแบบว่าดีใจกับเรา
เขาร้องไห้ทำไมอะ
ร้องร้องเปิดเลยนะ
ก็ซึ้งใจ
แย่งซีนเหรอ
เขาซึ้งใจ
เออ
เออ
แย่งซีนเหรอ ร้องแย่งซีนเหรอ?
ไม่ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริงๆก็นั่นแหละครับก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้วแล้ว
เออ ปลื้ม อือๆๆเออ
ถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มี fan meet ของตัวเองเขาคงภูมิใจในตัวพีครับ
ตกใจไหมเขาร้องไห้หนัก
ตกใจตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ
อืม
run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดุอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้เปล่าอย่างเงี้ย
อืม อา เอ
หลัง
เออ
อ
หลังเวทีได้คุยกันไหมพี่ว่าแบบร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริงๆก็เราก็รู้อยู่แล้วจริงๆแบบเหมือนเราเราเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบเธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามอีกแล้วก็ร้องไห้อีก
เออ
เหมือนคนประทับใจม
อืม หลังเวทีมีซับน้ำตาให้กันไหมคะ
ไม่มีซับน้ำตาเขาก็มีซื้อซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้างครับ
เออ
พอคนเห็น moment การทำงานคู่กันนี้คิดถึงแล้วค่ะแบบว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมร่วมกันอีกอะไร
มีมีงาน
อุ๊ยก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำมาทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทั้งกิ้นด้วยที่ก็มี project เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่ที่เราจะทำได้เราทำแน่นอนครับ
ค่ะ
อืม
part โชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอะ part โชว์กับบิวกิ้น
part โชว์กับบิวกิ้นเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกิ้นไม่ได้เลือกเลย
อืมอ่ะ
เออ
ทุกเพลงเลยเหรอ
แล้วอย่างเพลงเพลงนั้นมีความหมายกับเราสองคนยังไงลูก
ทำไมทำไมเออ
เพลงเพลงที่ไปร้องใช่ไหมครับ
น้องกับกับพี่น้องกับพี่
ใช่เพลงที่เลือกมาร้อง
คือจริง ๆ เพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่ที่พีได้ร้องเพลงด้วย คือวันนั้นเป็นงานงาน LINE ที วี Award ครับผมแล้วก็ได้ได้ไปร้องเพลง
ค่ะ
เพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็น
อืม อ่า
Paragon Hall อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้ให้เราคิดถึงซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นแบบล่าสุดปัจจุบันด้วย
ค่ะ
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
อืม
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเป็นเพลงที่
ก็ moment นั้นนะ เอามาก็ได้เออเอาหมากเลย
พี่ว่ามันพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ
อ่ะค่ะ
part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อไอซีนที่หลายคนอิจฉาคือซีนน้องมิมหมาก
เออ พี่หมาก
พี่หมาก
อ่าพี่หมาก
เออ
เขาหอมหนูเองนะ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะครับ
หนูหนูชี้แก้มอยู่นะ
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็เป็นนี่ไง
เออ เออ
เขินแรงอยู่นะเขินแรงอยู่นะบนเวที
ไม่จริง ๆ วันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันหนูบอกว่า
เออ เออ
เออ
ถ้าหนูชนะ
อืม
พี่หอมหนูนะ แต่ถ้าหนูแพ้อะหนูหอมพี่
เออ จังจังหวะ
เออ
ตกลงกันแล้ว
จังหวะที่พี่หมากหอมปุ๊บแล้วหนูลงมาเขินนี่เขินจริงไหมลูกหรือว่าเป็นยังไง
การแสด
เออ
ง
พีพีการละครอย่างเงี้ยเหรอ
การแสดง หนูไม่เขิน
แฟนๆแซวว่าปาดหน้าเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ไปเลย
โอ้ยไม่กล้าหรอกพี่
เออ
เออ ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอรี่หน่อยไหมคะ
เขาก็ก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
เออเออพูดแล้วนะว่าจะมาร้องเพลงให้เขา
เออ
เขาจะชวนหรือเปล่
อ่
เออเอา
า
า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้างอะลูก
โหดีใจครับดีใจก็จริง
อืม
ๆ พี่หมากเราเราคือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่เด็ก ๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
อยากได้พี่หมากมาเล่นมาเล่น เอ็ม วี ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็น
อ่า
fan meet เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออติดต่อพี่หมากไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หมากเขาก็น่ารักมากก็มาให้ครับ
อ่าค่ะ อืม
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็พี่ไมค์ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาต้องหลายรอบแล้วว่าเออพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หมากหมากไหมพีพีอะหมากไหมอเล็ก
หมากไมค์อเล็ก
ไหมอเล็กมีใครอีกไหมกันลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉาแล้วลูก
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
เออ
เออ
มีไหม
รออยู่นะ
อันนี้อันนี้คือท้าทามเลย
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอนะ
เออ คือตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
ตอนนี้แบบผู้ชายหลุก
มันมันเป็นเรื่องงานพี่
เออนะการเรื่องของการทำงาน
มันเป็นการแสด
เออเรียกว่างานล้วน
ง งานล้วนๆ
inner จริงอ่ะ inner จริง
inner จริงหนูก็แบบพี่ชาย
อ่ะแต่ทำอีกเรื่องหนึ่งที่บิว
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้เออ
บิวกินสัมภาษณ์เยอะจังเลย
เออ
ชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
อ่ะเขา เขาบอกว่าเราขาดเขาขาดเขาไม่ได้เออ
อุ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช
จริงจริงจริง
่เขาขาดเราไม่ได้
พี่ก็ขาดเอ้ย
อ่า
เอ้ย
อ่า
ยังไงเอ่ย
ยังไง
แคปช็อตนี้
เวลาเขาพูดอย่างเงี้ยบอกเออเราสองคนเติบโตมาด้วยกันแล้วเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่บิวกิ้นมาพูดแหละครับผมว่าเราเราก็เราก็เติบโตมาด้วยกันตลอดเราก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับที่ที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเออเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณเขาครับที่ที่แบบเออเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดเขาไปเหมือนกัน
เออ เออ
แต่ล่าสุดก็ถามหาคิวแล้วนะ
เออ
ถามคนนี้นี่
เออ
เออ
ถามพี่ยื่นไมค์ไป
เออ เออ
เออใช่ไหมล่ะ
อ่ะบิวกิ้นบ่นแล้ว
ถามหาคิวนะ
มันขึ้นบนแล้วไม่เจอ
บ่นนะ
ผู้จัดการหนูอ่ะเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออคือเราก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
เราก็คิดถึงเขาเหมือนกันไม่งานงานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้ว
งาน
อ่า
ครับผมช่วงนี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยอัดพยายามอัดงานให้แน่น
เออ ต้องเร่งเคลียร์คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ
ตลอด
ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวหนึ่งนะ
อ่า
จองได้
กินข้าว
กินข้าวเอากินข้าว
กินข้าวเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เร็วๆนี้ soon
เออโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ